ฟังลำค่ะ ของพี่ใหม่เด้อจ้า
ผู้บ่าวฟังดำเสื้อดำละหล่อ
พ่อมอด คนละเพลง
อันนี้นะครับมีเสื้อมาฝากด้วยของน้องอุ๋งอิ๋งมีไหมลูกวันนี้
มีค่ะ แต่ว่าจำนายอยู่หม่องรถเด้อค่ะเด้อ
มี อยู่ด้านข้างนะครับอยู่รถ
ครับ เนี่ย แบบเนี้ยครับ
ใช่แล้วก็
มีอีกหลายๆของอุ๋งอิ๋งก็มี
อันนี้เป็นของทางนะครับเป็นของพ่อโจ เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆมีโอกาสมาอย่างพี่น้องสร้างทั้งเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ
ผู้บ่าวฟังลำขอถามสามคำสิได้บอกกินข้าวกับหยังจังรูปล้อหลอกคักรอแน่ก็ต่อแล้วเอาผู้อื่นคือมวนแต่ข้างเวทีด้วยฤทธิ์น้ำเมา อายนั่งฟังลำพับเพียบเรียบร้อยต่างกันกับเขา หรือหากแม่นแม่นก็สิเอากับบ่าวฟังลำเป็นหนึ่งในล้านนี่ล่ะใช่เลยบ่เคยพอบ่เคยเห็น ใจเต้นน่ารักแขนขาอ่อนตอนอยู่ทางหานผู้เพนำพามาสบสายตาแรงบุญบันดาล มักเป่าฟังลำอยากเชิญไปลำและร้อยยิ้มหวานอายอยากเป่าลำคาญขอลายได้บ่ติดต่อเบอร์ทางนึกว่าผู้ชายได้เป็นกระเทยไปเบิดแล้ว สาวหมอลำอยากได้แนวใจดีรูปหล่อพาตัวพาสร้างลำสอดแจ้งยังขับรถต่อขอคนแนมทาง รักและพบพอจบอยู่อย่างเป็นอย่างกะสร้างมีอายอยู่เคียงข้างยามลำเมื่อยสิได้ บ่นอ มักแล้วพออีหลอเดพี่มักแล้วพี่อีหลีเดพอสิได้บอกขอถามสามคำมักเผาฟังลำไปนำได้บ่บ่โทรติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจังสีละปีแล้วแต่รอบอกก็ได้น้องแต่งแต่งที่สิตากีแดนเซอร์แต่งชายมาสู่ สะอื่นสะอ้อนหน้าเมื่อตามัวมักเผาฟังลำอยากสิขอไปนั่ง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 อยู่บ้านเทคโนโลยีใช้ปานจรวดหล่อจองไม่ไหว ยันแม็กใจเบื่อดึงอายเขาป้าป่าหิมพานน้องลำอยู่ทางหานยันเสียอายไป หัวใจแลกเจอ เจอคนใจไว้ไผมาแยมขอร้องเจ้าก่อนเจอคนใจไว้ไผมาแยมขอร้องเจ้าก่อนบ่าวฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพออีหล่อเดพี่มักแล้วพี่อีหลีเดพอสิได้บ่ขอถามสามคำมักเผาฟังลำไปนำได้บ่บ่โทรติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะสีละปีแล้วแต่รอพอก็ได้น้องแต่งแต่งที่สิ อดีตก็คือได้ชายมาสอน ใส่สอนหน้ามือตามัวมักบ่าวฟังลำอยากสิขอไปน้ำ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 อยู่บ้าน เทคโนโลยีชนีบานจะลวนหล่อจองให้หวานยันแม็กในเมื่อดึกอายบ่มาป่าหินมาผ่านน้องลำอยู่เทิงหานยันเสียอายไป หัวใจแลกเจอ เจอคนใจบ่อยไผมาแย่งขอร้องจงก่อนเจอคนใจบ่อยไผมาแย่งขอร้องจงก่อนมาฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพออีหลอเดพี่มักแล้วพี่อีหลีเดพอสิเดบอขอถามสามคำเดบอขอถามสามคำมักบ่าวฟังลำอีหลีเด้อ
มักเด้อพีอีหลีเด้อพอ
มักแล้วพออีหลอเด้พี่
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณที่มั่นเจ้าภาพมนเสิร์ตช่วงนี้นะครับเรียนเชิญพิธีกรพิธีการขึ้นสู่บนเวที นะครับและจะมีรายการนี้อย่างต่อเนื่องนะครับก็ยกเวทีนี้นะครับให้กับทางพิธีกร ด้านหน้าเวทีของงานอีกครั้งหนึ่งเลย ส่งให้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วแต่อย่าเพิ่งเปิดไมค์นะครับเดินขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประสานท่านพิธีกรปิดไมค์ก่อนนะครับปิดไมค์ก่อน อย่างพันหนาตู้ไม้สักวันจังเปิด ขอบคุณนะคะ เสียงปรบมือให้กับพิธีกรหนุ่มหล่ออีกครั้งหนึ่งครับ
ครับขอขอบคุณนะครับพอหยุดนะครับบางหนึ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะครับลองไปสองบทเพลงมวนบ่ครับ มวนอยากฟังอีกบ่ อยากฟังนะครับเพิ่นว่าไก่กะไก่แต่บ้านหัวไฮหน้าสวนไก่กะไก่แต่ม่วนหมู่เฮือนกับเราส่วนว่าเจ้าเว้าพ่อแม่เฮาบ่ไก่ห่างคนต่างคนเมนสิอยู่ต่างบ้านความเว้าบ่ต่างกันสวัสดีครับ ครับสำหรับกับผมนะครับ นายทรงวุฒิพิศพลนะครับ เจ้าพนักงานสุขาภิบาลนะครับข้าราชการสังกัดสำนักงานเทศบาลตำบลนาคำอำเภอรัฐจังหวัดขอนแก่นนะครับได้ รับชนานุมัติจากทางเจ้าภาพนะครับซึ่งวันนี้นำโดยลูกหลานของคุณแม่สมนาหัวนินนะครับวันนี้เป็นวัน เทิดทูนพระคุณแม่นะครับคือคุณแม่สมนาหัวนินนะครับสิริอายุ80 ปี นะครับวันนี้ซึ่ง คุณยายเองนะครับก็มาร่วมชมด้วยนะครับเจอกันที่ด้านหน้านะครับถามคุณยายว่า เป็นจะไปฟังเสียงดังได้บ่ ยายเราตอบผมว่า ขั้นว่าใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดันฮอดเด้พะนะ ผมเลยต่อให้เล่าใจประสงค์ยอดแก้วในธรรมกะกลหาที่ย่ายแมนอยู่มาหอดสุมือนี่ย้อนหัวใจคักๆขอเสียงปรบมือให้คุณยายสมหน้าหัวนิ่มเลยครับ นะครับถือว่าเป็นบุญบารมีนะครับของคุณยายแล้วก็ลูกหลานเดี๋ยวหลังจากที่มีการแสดงนะครับ มีทั้งหมด3ชุดด้วยกันนะครับซึ่งกับผมเองนะครับสิได้เรียนเชิญ ทางคณะเจ้าภาพนะครับได้ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ท่านอยากรู้จักว่าผู้ใดเนาะจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้หมูเฮาเบิง อยากเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเด้เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นก็สิขึ้นมานะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับชุดแรกนะครับเป็น ชุดการแสดงนะครับจากสภาวัฒนธรรมอำเภออุบลรัตน์นะครับมี2ชุดการแสดงเป็นบายสีหลวงนะครับงิ้วต้องต้อนอ่อนผู้บาวนะครับ ผู้แสดงก็คือสภาวัฒนธรรมอำเภออุบลรัตน์นะครับซึ่งทางสภาวัฒนธรรมได้รับโล่รางวัลวัฒนคุณาธรจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมว่าเป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับกระทรวงวัฒนธรรม ขอรอยยิ้มอันแสนหวานประสานเสียงปรบมือต้อนรับสภาวัฒนธรรมอำเภออุบลรัตน์อีกครั้งหนึ่งครับ